สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Yardphiroon Phromsuwan หรือเรียกสั้นๆว่าครูแคทก็ได้ค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ แล้ว
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวกรพินจรัสการหา ชื่อเล่นชื่อพี่หมิว พี่หมิวจะมาช่วยดูแลเด็กๆ ชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
และเด็กๆล่ะคะ มีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างเอ่ย ส่งเป็นคลิปวิดีโอบอกชื่อเล่นสั้นๆ มาให้ครูแคททางไลน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย